กูศิษย์หลวงพ่อกวย อภินิหารรอยสัก เมื่อครั้งปู่มีชีวิต ปู่ผมเคยสักยันต์กับหลวงพ่อกวย แม้กระทั่งพ่อผมก็สักยันต์หนุมานเชิญธงกับหลวงพ่อกวยด้วย หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงใช้ภาษารุ่นพ่อขุนรามคำแหง ขึ้นมึงขึ้นกู ฟังแล้วไม่สุภาพอย่างชาวเมือง มาวันนี้ ขอใช้คำเรียกอย่างศิษย์หลวงพ่อกวยสมัยเก่า เมื่อมีคนถามว่า มึงเป็นศิษย์ใคร จะตอบอย่างสง่าผ่าเผยว่า กูศิษย์หลวงพ่อกวย ถือเป็นใบผ่านได้เหมือนกัน ที่ว่าผ่านได้นี้ ไม่ใช่ผ่านอะไรที่ไหน หมายถึงผ่านดงมีด ดงไม้ ดงสหบาทาประชามติ คือพอเอาตัวรอดได้ สมัยก่อนพวกหนุ่มๆชาวบ้านแค เมื่อมีงานมักชอบพากันไปเที่ยว ต่างหมู่ต่างบ้าน ไปเจอเจ้าถิ่นทำจมูกฟุดฟุดฟิตฟิต ผิดกลิ่นผิดหน้า แสดงว่าต่อมเริ่มทำงาน อยากจะออกกำลัง ก่อนชวนกันออกกำลัง มักจะถามก่อนว่า มึงศิษย์ใคร เป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน เขาไม่ทำ ถ้าถามแล้วได้คำตอบว่า กูเป็นศิษย์หลวงพ่อกวย นักเลงสมัยนั้น มักไม่อยากยุ่ง หากเลี่ยงได้ เขาก็จะเลี่ยงไม่ลงมือ สมัยก่อน แม้ชื่อเสียงของหลวงพ่อกวย ไม่โด่งดังถึงเมืองกรุง แต่ในเขตจังหวัดชัยนาท สิงห์บุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง 4 จังหวัดนี้ ท่านโด่งดังมาก ดังทางขลังหนังเหนียว โดยเฉพาะเรื่องสักอักขระท่านดังมาก คือสักได้เหียนและขลังจัดเลย ในยุคหลังปี 2500 เรื่องสักยันต์ในเขตนี้ รัศมีของท่านโดดเด่นนำหน้าทุกสำนักเลย ผู้คนจากหลากหลายท้องถิ่น เดินทางมุ่งหน้ามายังวัดบ้านแค ทราบว่าคนจากโคราชก็มามาก สมัยก่อนบ้านแครถเข้าออกวันละ2เที่ยว คือออก1เที่ยวเข้า1เที่ยว ใครไม่ทันรถโดยสารก็ต้องเดินเท้า เดินไปกลางทางเจอหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ เดินมาเป็นกลุ่มๆ มุ่งมาทางเดียวกัน ลองถามจุดหมายดู ส่วนมากก็ตอบว่าไปวัดบ้านแค ที่มานี้เขามาสักกับหลวงพ่อกวย ในตอนต้นที่ว่า เมื่อศิษย์หลวงพ่อกวยไปต่างถิ่น หากอยู่ในเขต4จังหวัดดังที่กล่าวไปแล้ว เมื่อตอบว่ากูเป็นศิษย์หลวงพ่อกวย โดยมากเรื่องจบ พอรู้ว่ากินไม่ลง สู้ยาก ศิษย์หลวงพ่อกวยหนังเหนียวทุกคน ศิษย์สำนักนี้ โดยมากเป็นพวกเดียนตาย สะกดคำว่ากลัวใครไม่เป็น ส่วนมากเป็นพวกเสือบุกเดี่ยว ไปไหนมาไหนคนเดียว พวกไม่มาก อาศัยใจถึงมีครูดี มีของดี และหนังดีทุกคน คงจากหลวงพ่อกวยคัดศิษย์ก่อนด้วย ประการแรกต้องผ่านด่านองครักษ์สี่ขา หลวงพ่อท่านเลี้ยงหมาไว้เยอะ แถมดุเกือบทุกตัว หมายุคเก่า ตัวดุจัดๆ เห็นมีไอ้ตุง อีด้วง ต่อมาก็เป็นไอ้ธง อีปอบ ยุคหลังมามีไอ้เจ๊ก อีจู้ หมาพวกนี้ หลวงพ่อกวยท่านสั่งได้ ที่ว่าสั่งได้นี้ ไม่ใช่สั่งให้มันไปซื้อข้าวซื้อของ แต่สั่งให้มันกัดได้ชนิดทันใจเลย บางวันหลวงพ่อท่านนั่งฉันน้ำชาอยู่ที่กุฏิ พวกศิษย์ใหม่มาขอสักยันต์ บ้างก็มาขอจากท่าน หลวงพ่อท่านเห็น จะกระแอมนิดหนึ่ง พอหมามันได้ยิน มันก็เหลือบมองท่านนิดหนึ่ง พอเห็นท่านเหลียวตาส่งสายตาเท่านั้น มันก็กระโจนเข้ารับน้องใหม่ทันที กัดได้ก็กระชากจนล้มลุกคลุกคลาน โดยเฉพาะไอ้เจกนี่ ตัวรู้ใจหลวงพ่อเลย ขนาดมันนอนๆอยู่ หลวงพ่อแค่กระแอมปั๊บ ลุกขึ้นกัดเลย กัดจนล้ม แล้วมานอนต่อเฉย ไม่ขอโทษเขาสักคำ ศิษย์มาใหม่กางเกงขาด เนื้อตัวคัดยอกไปหมด รายไหนวิ่งหนีไป ก็จบ ไม่ต้องมาอีกพวกนี้ ท่านทำเช่นนี้ด้วยมีเหตุผล หลวงพ่อท่านว่า แค่หมามีสี่เขี้ยวมึงยังกลัว และมึงจะไปสู้ใครเขาได้ ทั้งมีดทั้งปืน มันจะสู้หรือ หลวงพ่อท่านชอบคนนักเลงจริง ไม่ใช่แค่ปากพูด น่าแปลก หมาของท่านกัดคนไม่เคยได้เลือด อย่างมากแค่ขัดยอก เขียวช้ำ ผ้าผ่อนขาด ที่เป็นเช่นนี้ พอท่านใช้คาถาผูกปากไว้ กัดได้แต่ฝังเขี้ยวไม่ได้ ท่านทำแค่ลองใจ ไม่คิดให้เจ็บช้ำหนัก เรื่องนี้ศิษย์หลวงพ่อรู้และเห็นจริงทุกคน ศิษย์สักบางคนขลังจัด ท้าให้หมากัด พวกนี้นอกเหนือคำสั่งหลวงพ่อ หากท้าหมาของท่าน มันก็จะกัดจริงเลย แต่ไม่เคยกัดเข้าสักครั้ง เพราะหนังเหนียว อย่างนายนบ คนทางวัดใหม่ รายนี้ให้หมากัดประจำ พอหมาเห็นหน้า ไม่เห่า ไม่กัด เดินหนีเลย เพราะกัดแกไม่เข้า ดีเขี้ยวไม่หักอีก นายนบนี้ศิษย์เอกหลวงพ่อกวย วีรกรรมแก่มาก วันหน้าคงต้องมาเล่าให้ฟังกัน หลวงพ่อกวยท่านสักมาตั้งแต่ยังหนุ่ม ยุคแรก พอเสร็จพรมน้ำมนต์ให้ ก่อนกลับ ท่านจะลองเอามีดอีดาบฟันเลย บางรายหันหลังเดิน ท่านพุ่งสมวกใส่หลัง แรงขนาดหน้าขมำ หลายรายตกใจวิ่งหนีก็มี เรียกว่าลองให้เห็นจริงๆ ให้เกิดศรัทธาขึ้นในจิต ลายสักของหลวงพ่อกวย ดูไม่สวยงามวิจิตร เส้นสายดูเลอะเทอะ ไม่คม ภาพก็ไม่สวยอย่างสำนักอื่น แต่ด้านความขลังแล้ว จัดว่าที่สุด เพราะรอยสักของท่าน ขลังขนาดปืนยิงไม่ออก และขุมได้ถึงกระดูกเลย คือไม่หัก ส่วนสำนักอื่นที่สักกัน โดยมากสูงสุดเพียงคงกระพัน แต่หลวงพ่อกวยท่านพลิกแพลงในวิชา ท่านใช้ปราณและกสิณร่วมกัน ใช้คาถาชาตรี มหาทมื่น ปิดทวารทั้งเก้า เสกหมึกสักก่อน ในหมึกสักของท่านมีเครื่องยาและดีสัตว์ที่เป็นมหาอำนาจ เช่นดีเสือ ดีหมี เรียกว่ามีอาถรรพ์ตั้งแต่หมึกที่ใช้สัก ต้องเสกเข็มสักก่อนลงเข็มสัก สมัยหนุ่มๆทราบว่า ท่านจะเสกในตัวให้สมดุลก่อน เสกคาถาชำระมือ แล้วเสกเข็มที่ใช้สัก แล้วจึงลงมือสักให้แก่ศิษย์ ถือว่าละเอียดมาก เมื่อสักไปต้องเสกไปจนตลอดเสร็จ แล้วจึงเสกประจุ เป็นรายบุคคลไปทีละคน เหตุนี้ยันที่หลวงพ่อกวยสักถึงขลังยิ่งนัก เรื่องอภินิหารลายสักของหลวงพ่อกวยนี้ ประสบการณ์มากมายหลายเรื่อง บางลายสักไปแล้วของขึ้น สู้กับฝ่ายตรงข้ามนับสิบ สู้ได้ชนะด้วย ทราบว่าสักเสือไป ได้กัดฝ่ายตรงข้ามจนถึงเส้นเลือดใหญ่ขาด อาการปางตายเลย น่ากลัวมาก อีกรายเป็นนายตำรวจจำชื่อไม่ได้เสียแล้ว เป็นคนทางสุพรรณ สักหนุมานไป นายตำรวจนี้ขลังมาก เมื่อปลุกหนุมานขึ้นดีแล้ว มีพละกำลังเหนือมนุษย์ธรรมดา สามารถให้คนยืนบนฝ่ามือ แล้วยกขึ้นได้ทั้งตัว ยกสูงระดับอกเลย แกเคยทำให้คนดูหลายครั้ง จัดว่าขลังและอัศจรรย์มาก เรื่องอำนาจสักในตัวศิษย์ เรื่องอำนาจในตัวศิษย์ที่สักไปนี้ มีอีกรายชื่อนายเบ้า คนบ้านแค เป็นศิษย์วัดบ้านแคแต่เด็ก หลวงพ่อกวยสักลิงลมไปให้ตัวหนึ่ง นายเบ้าถือว่าได้ของขลังเหลือเกิน เมื่อเวลาแกปลุกลิงลมขึ้นดีแล้ว ถึงขนาดวิ่งขึ้นไปโหนบนก้านต้นกล้วย ต้นกล้วยอ่อนๆ ไม่น่ารับน้ำหนักตัวคนได้ ครั้งที่ดังและคนเห็นกันมาก คงเป็นคราวที่ปีนขึ้นไปนั่งเล่นบนเสาธงของโรงเรียนวัดโฆสิตาราม ปีนขึ้นไปได้อย่างไร เสาธงสูงๆเล็กๆ ไม่น่าเชื่อ ขึ้นไปนั่งกินลมสบายใจ พอลิงลมออก ก็นั่งโวยวายให้คนช่วย เรื่องนี้คนแถววัดเห็นกันหลายคน คราวที่แกขึ้นไปนี้ อาจารย์ตัวก็อยู่ ป้าสมนึกภูงาม เคยเห็นตอนที่นายเบ้าของขึ้น หมอเง คนข้างวัดก็เคยเห็น หลวงพ่อกวยนี้ นอกจากตัวท่านเก่งแล้ว ศิษย์ท่านก็ยังขลัง สมแล้วที่ผู้คนเขายกย่อง ให้ท่านเป็นผู้วิเศษ แห่งเมืองสรรคบุรี ถือเป็นตำนานจอมคนยอดอาจารย์ ลูกหลานได้เล่าขานไปอีกนานเท่านาน